วันนี้ก็มีเครื่องเข้าใหม่มาครับ ตัวนี้จะเป็น หก เอ็ม หกสิบ โบล่าง ตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ แรงยูโรกลมครับ ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวพามาดูแรงม้าก่อน ตัวนี้เนี่ยจะมาในแรงม้า สองร้อยสี่สิบ แรงครับ เป็นระบบคอมมอนเรล ตัวนี้สภาพเครื่องค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้ ใครที่ตามหาอยู่นะครับสำหรับสายฟูโซ่นะครับ ก็เข้ามาดูที่ร้าน ซี.เค มอเตอร์ ได้ครับ ตอนนี้ก็เรามีเข้ามาใหม่สองตัวครับ จะมีอยู่นู่นอีกตัวนึง ก็เดี๋ยว พาไปฟังเสียงเครื่องตอนที่เรา test เครื่องกันครับ นี่ นี่ระบบน้ำมันขึ้นปกตินะแรงด้วย อ้าว พายฟังเสียงกันต่อ ตัวนี้ก็ test ระบบน้ำมันเครื่องแล้วก็ความร้อน test เรียบร้อยแล้วครับ ค่อนข้างสภาพก็ดีพอสมควร ก็เข้ามาดูที่ร้านได้ครับ ร้าน ซี.เค มอเตอร์ ครับ ร้านเราอยู่ที่ศูนย์อะไหล่รังสิตซอยสามครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ครับผม